เอ้ย เอ้า ครับพี่น้อง
จะเป็นลูกน้องผู้ใหญ่บ้านนี่เหรอ
นี่คือทีมงาน มื้ออื่นพ้อกันนะพี่น้อง จวดจวดพี่น้อง มื้ออื่นพ้อกัน เอาจักขาดที่ล่ะ ขอแน่ โอ้ จะเริ่มขบวนนะพี่น้อง ยังตั้งแถว
เอางัวบ้านนี่คือหน้าตาดีแต่ว่า
เริ่มตั้งขบวนแห่ครับ กฐินวัดดาวคะนอง จะเริ่มแห่รอบบ้านก็พี่น้อง นี่พระเอกพี่น้อง พระเอก ผู้บ่าว ผู้บ่าว
สวัสดีครับ
พระมงคล
ครับผม
เต็มที่แล้วพระมงคลมื้อนี้
ผมว่ากันนะครับ
และก็ดอกไม้ แล้วก็ต้นเงินไปตาม
เริ่มตั้งขบวนนะพี่น้อง จะเคลื่อนย้าย
กันต่อไป ขบวนไม้กวาดออกก่อนนะครับ
ต้นกฐิน
นะฮะ ตั้งขบวนก่อน
จะเริ่มแห่รอบบ้านกันพี่น้อง ก่อนจะเข้าวัด
นะฮะ นำหน้าวันต่อไป ปัดทางเพื่อให้เดินสะดวกสบาย <laughs> นี่คือนะฮะ ส่วนบุญของเราที่จะได้ทำ
เรื่อง
นี่เบอร์ไหน หาบ่ทันมีเบอร์ บ่ได้ติดเบอร์
นี่เบอร์ไหนคะ 106
ถ่ายแน่
อีหยังก็คือสิมาถ่ายแต่คนงามใช่ไหม
ตัวนั้นบ่จักอ้อยพี่ ตัวนี้ของไอ้เพี้ยน เขาจึงอยู่ของเฮามา
เอา คือเศร้าดีขึ้นนะ นี่ว่าสิมาถ่าย
ของพ่อเสียงเราเอามางามๆ เพิ่นพากันเฮ็ดยอดของเราหักให้พ่อเอนำแน่เราอะ
เอายอดเท่ากับมาซิมูบ่ได้